สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไอ้สีดาขอสปาเกตตีลาวว่าซั่นพี่น้อง มันเป็นหยังล่ะพี่น้อง หมี่กะทิเด้อจ้า เฮ็ดหมี่กะทิ เพิ่นบ่ฮู้จักชื่อมันดอก เพิ่นเคยได้กิน เพิ่นพาเพิ่นเอิ้น เพิ่นก็เลยเอิ้นบอกว่า เพิ่นถามว่าอิหยังว่าซั่น ก็เลยบอกว่าสปาเกตตีลาว บาดนี้หมู่เพิ่นสิมากินนำว่าซั่น มื้อแลงเลิกงานมา ก็เลยเฮ็ด เว้าง่ายๆ เฮ็ดตอนเที่ยงละ อันเลิกงานก็ตอนบ่ายนะพี่น้อง เฮ็ดยามมื้อเช้าเฮ็ดถ่าเพิ่นเนาะ บ่าย 2 บ่าย 3 เพิ่นว่า ข้อยเฮ็ดแล้วข้อยก็หิวแล้วเนาะ หิวข้อยก็สิสันก่อนซะก่อนตั๊วเนาะ ข้อยก็สิสันเพลน่ะเนาะพี่น้อง ข้าวเช้าข้อยก็บ่ทันได้กิน ข้อยก็สิสันเพลก่อนลาว ลาวมากินข้าวเที่ยงก็จั่งกินต่อ ข้อยก็สิซีมซะก่อน ผู้เฮ็ดก็ต้องซีมแหล้วเนาะ บ่ซีมก็สิว่าบ่แซ่บอีกล่ะ นี่ล่ะหมี่กะทิพี่น้อง เฮ็ดหมี่กะทิ แต่ว่าถ้าอันแม่บ้านเพิ่นมานำ ก็ว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นนำ
อันมาพี่น้อง หมี่กะทิพี่น้อง อันเฮ็ดหมี่กะทิแล้วละหมู่เพิ่นสิมาช่วงบ่ายๆ ก็เลยหิวข้าวสิกินก่อนพี่น้อง เพราะว่าอันพวกไอ้สีดา หมู่ไอ้สีดาเพิ่นสิมากินนำ เพิ่นขออัน อิหยังก่อพี่น้อง อันลาวสปาเกตตีว่าซั่น ลาวสปาเกตตีของเพิ่นก็คืออันนี้ล่ะเด้อจ้า หมี่กะทิ หมี่กะทิพี่น้อง เฮ็ดหมี่กะทิให้พวกไอ้สีดา ไอ้สีดาสองหน่วย ละบาดนี้ก็สิเฮ็ดขนมจีนนำจ้า อันเพราะว่าเพิ่นสิมาช่วงบ่าย เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เนาะ เพิ่นบ่ทันได้เลิกงาน อันข้อยก็หิวตั๊วเนาะ ข้าวเที่ยงข้อยก็สิสันก่อนน่ะเนาะพี่น้อง มาสันเพลก่อน มาสันเพลก่อนไอ้สีดาพี่น้อง เพิ่นสิเลิกงานมาก็บ่ายพู้นเนาะ ข้อยเฮ็ดแล้วข้อยก็ซีมซะก่อนซั่นตั๊วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดข้าวปุ้นอีกพี่น้อง เพราะว่าอัน แม่บ้านเพิ่นก็อยากกินขนมจีน ไอ้สีดาก็อยากกินอันลาวสปาเกตตี ลาวสปาเกตตีก็หมี่กะทินี่ล่ะจ้า เพราะว่าเพิ่นว่าอย่าเฮ็ดเผ็ด ผู้ใดมักเผ็ดกะพริกทอดพี่น้อง มากินนำกันเด้อบาดนี้เด้อ เพราะว่าถ้าพวกเพิ่นมาแล้วมันสิบ่ได้ถ่ายพี่น้อง เดี๋ยวอันเฮ็ดข้าวปุ้นแล้ว ต้มข้าวปุ้นแล้วสิจัดโต๊ะไว้ เพิ่นมาก็สันโลดตอนบ่ายพี่น้อง อันนี้ข้อยกินอันข้าวเพลเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเช้าบ่ได้กิน สันข้าวเพลโลด แซ่บพี่น้อง ยำพริกทอดใส่ ฉันอยู่ในครัวนี่ล่ะ เพราะว่าตื่นแต่เช้า ข้าวเช้าบ่ทันได้กิน กินข้าวเพลพี่น้อง เพราะว่าตอนพวกเพิ่นกินข้าวก็สิบ่ได้ถ่ายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยำพริกทอดใส่พี่น้อง พริกทอดใหม่ๆ มันหอม เผ็ดพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้า มันสิยาว เดี๋ยวถ้าหมู่เพิ่นมา ก็สิถ่าย ถ้าเฮ็ดแล้วแหมพี่น้อง ถ้าเฮ็ดข้าวปุ้นแล้ว ก็สิถ่ายอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้อง ถ่ายก็สิถ่ายเอาแต่คนไทยเฮานี่ล่ะ กินข้าวปุ้น พวกไอ้สีดาก็สิบ่ถ่ายเพิ่นดอก สิไปกินผลไม้อยู่ ย้านมันยาวพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า